สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบ้านเขาเมืองเราพอดแคสต์นะครับ กลับมาพบกันผมจิตรเกษมงามนินครับ วันนี้ อยากจะมาคุยกันเรื่อง วัคซีนโควิด สิบเก้า แบบ mRNA นะครับ mRNA นะครับของ Pfizer แล้วก็ Moderna นะครับ เพราะว่าในรอบ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ประชาชนแล้วก็พวกเราเนี่ยมีความสนใจกันมากเกี่ยวกับวัคซีน ของสัญชาติอเมริกาเนี่ยครับว่าเออทำไม ประเทศไทยถึงไม่สั่งมาคุณภาพดีกว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ก็เออก็เออเป็น วัคซีนไฟเซอร์เนี่ยนะครับเป็นวัคซีนแบบ เทคโนโลยีใหม่ นะที่เขาเรียกว่า Messenger M M คือ Messenger อาร์ เอ็น เอ นะครับ เอ่อเทียบกันสองตัวละกันเพื่อเอ่อสามตัวละกันนะฮะเพื่อความ ง่ายในการคุยกันนะฮะ ตัวแรกไฟเซอร์เนี่ยเป็น mRNA นะครับตัวที่สองที่ประเทศไทยเรา เอ่อได้รับ license มาผลิตในประเทศนะก็คือวัคซีนของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะฮะ AstraZeneca นะครับ AstraZeneca นะครับอันนี้เป็นวัคซีนแบบเวกเตอร์ไวรัสนะครับ แล้วก็สามคือวัคซีนซิโนแวคของจีนอันนี้ก็เป็นวัคซีนแบบ เชื้อตายนะฮะก็คือเอาซากเอาซากของไวรัสนะฮะที่ยังเห็น เอ่อ ดี เอ็น เอ คือยังเห็นพูดง่ายๆว่าเอาเอาเราต้องการซากที่มันหมดฤทธิ์แล้วเนี่ยเอามาฉีดเข้าร่างกายเพื่อให้ร่างกายเนี่ยรู้ว่าเอออันนี้นะคือสิ่งแปลกปลอมนะให้สร้างภูมิมาเพื่อกำจัดมันนะครับคราวนี้มาดู ความแตกต่างระหว่างวัคซีนไฟเซอร์กับ วัคซีน แอสตราเซเนกานะครับเพราะว่าสองอันนี้มีเทคโนโลยีที่ต่างกันครับ วัคซีน mRNA เนี่ยก็คือ เอ่อเป็นการ เขาเรียกว่า ไปเอาชิ้นส่วนไปเอามงกุฎของไวรัส โคโรนาไวรัสเนี่ยฮะโควิด สิบเก้า เนี่ย มันมีตัวไวรัสตัวนี้มันมีจุดเด่นก็คือว่ามันมีหนามแหลมๆเหมือนตัวหนอน นะฮะที่มีมงกุฎเป็นหนามๆนะฮะเขามีจุดเด่นอยู่ตรงนั้น นะครับเพราะฉะนั้น ไอเดียก็คือว่าเราจะเอา ทำให้ยังไงให้ร่างกายเราเนี่ยรู้จักไอ้ไวรัสโคโรนาไวรัสตัวนี้ จะได้สร้างภูมิคุ้มกันมา ต่อต้านมันมากำจัดมันนะครับเพราะฉะนั้นนัก พัฒนาวัคซีนของค่ายอเมริกาแล้วก็อีกหลายประเทศนะฮะจริงๆก็หลายประเทศก็พัฒนาตัววัคซีนแบบ mRNA เนี่ยเหมือนไฟเซอร์แต่ว่าณปัจจุบันที่ นำมาใช้กันอย่างเร่งด่วนเนี่ยก็คือของไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะครับ ก็คือว่า ทางนักวิทยาศาสตร์เนี่ยวิธีนี้เขาใช้เอามงกุฎนะฮะคือ เอ่อคือเอามงกุฎเนี่ย ที่ที่เป็นมงกุฎของ ที่เป็นเอกลักษณ์ของไอ้เจ้าโคโรนาไวรัสเนี่ยแหลมๆเนี่ยนะครับ เอามา สร้างโปรตีนคือพูดง่ายๆเอาเฉพาะมงกุฎมาไม่เอาไวรัสนะฮะเอามาใส่ในในก้อนโปรตีน ก้อนโปรตีนเนี่ยนะฮะก็จะต้องเอ่อแล้วก็เอาก้อนโปรตีนเนี่ย มาผลิตเป็นวัคซีนแล้วก็ฉีดเข้าไปในร่างกายของเรานะครับ เพราะฉะนั้น วัคซีนไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ยจะไม่มีการฉีดไวรัสเข้าร่างกายของ ผู้ ผู้เอ่อผู้รับ การกระตุ้นภูมิคือพวกเรา นะแต่ว่าจะมีไอ้ตัวโปรตีน ที่มีไอ้ตัวมงกุฎของ โคโรนาไวรัสเนี่ย นะฮะอยู่ในโปรตีนนั้นแล้วก็ฉีดเข้ามา ฉีดเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อ ฉีดเข้ามาเพื่อว่าจะให้เซลล์ในร่างกายเราเนี่ยเรียนรู้ว่าเฮ้ย ถ้าไปเจอไอ้สิ่งแปลกปลอมที่มันมีมงกุฎอย่างนี้นะ มันคือสิ่งแปลกปลอมที่ร่างกายจะต้อง ปล่อยตัวสารมาทำลายนะก็คือต้องสร้าง ร่างกายต้องสร้างภูมิคุ้มกันมาต่อต้านมันแล้วก็ทำลายไปให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น พอไปดู ตัว เทคโนโลยีแล้วเนี่ย ไอ้ความยากของ เทคโนโลยี mRNA ก็คือว่าไอ้โปรไอ้ไอ้ตัวมงกุฎของโคโรนาเนี่ยไม่ยากนะฮะ สามารถที่จะ copy มาได้ แต่ว่าจะทำยังไงที่จะสร้างไอ้ก้อนโปรตีนเนี่ย ที่เก็บไอ้มงกุฎตัวเนี้ยแล้วก็เอาไอ้มงเอาไอ้ก้อนโปรตีนเนี้ย ฉีดเข้าไปในร่างกายเราระหว่างที่ฉีดเข้าไปเนี่ยระหว่างที่ มันรอให้เซลล์ ในร่างกายเราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะมาต่อต้านเนี่ย ไอ้มงกุฎเนี่ยจะต้องไม่ถูกร่างกายทำลายไปซะก่อนนะนะมันก็เลย มันก็เลยชื่อมันก็เลยคือว่าเอ่อ มันก็คือ messenger อาร์ เอ็น เอ นั่นเองก็คือว่าเป็นการ สร้างโปรตีน ขึ้นมานะฮะเป็นการสร้างโปรตีนขึ้นมาโดยมนุษย์เนี่ย โดยมีไอ้ตัวมงกุฎนะฮะของ เอ่อ ไอ้โคโรนาไวรัสเนี่ย นะอยู่นะเพื่อส่งเข้ามาบอกร่างเซลล์ของร่างกายว่าเอออันนี้คือสิ่งแปลกปลอมนะนะเป็นการส่งสารนะเป็นการใช้ messenger ส่งสารว่าไอ้มงถ้าเจอไอ้ ไอ้สิ่งแปลกปลอมสิ่งมีชีวิตที่แปลกปลอมเข้ามาแล้วมีมงกุฎแหลมๆอย่างนี้นะ จัดการเลยนะครับเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะต้อง เอ่อมันยากตรงที่ว่าไอ้โปรตีนก้อนเนี้ยที่ฉีดเข้ามาเนี่ยทำยังไงจะมาให้ถึงเซลล์แล้วก็เซลล์ในร่างกายเราก็ ถึงบางอ้อแล้วก็จะได้สร้างภูมิคุ้มกันมาทำลายมันนะครับคราวนี้มาดูของ AstraZeneca ซึ่งเป็นของมหาลัยออกซฟอร์ดนะครับ เขาก็ใช้วิธี สังเคราะห์ไอ้ไอ้มงกุฎตัวนี้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าวิธีการสังเคราะห์ของเขาเนี่ย จะมาจากอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ประเด็นคือการนำเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยจะต่างจากของไฟเซอร์นะครับ การนำไอ้ตัวมงกุฎของ โคโรนาไวรัสเนี่ยนะฮะ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะไปสอนให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันมาต่อต้านมันเนี่ยนะฮะ ของ แอสตร้าเซเนกา เนี่ยใช้ไวรัสเป็นตัวนำเข้ามานะครับแต่เป็นไวรัสที่ เอ่อ ที่เขาเรียกว่าไม่ ไม่ไม่สร้างอันตรายไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเป็นไวรัสที่เหมือนกับทำการตัดแต่งพันธุกรรมมาแล้วนะฮะว่าเฮ้ยใช้ไวรัสตัวนี้นะคุณเป็นเป็นคนเอามงกุฎเข้ามา สู่ร่างกายของมนุษย์นะเท่านั้นพอแล้วแล้วคุณอย่าไปแตกตัวอย่าไปแตกตัวให้กลายเป็นไวรัสเพื่อที่จะ เป็นอันตรายต่อร่างกายไม่ต้องนะเราใช้เขาใช้แค่ไวรัสตัวนี้ซึ่งอาจจะเป็นไวรัสมาจาก สัตว์มาจากอะไรก็แล้วแต่ นะที่ ที่ เทคโนโลยีหามาได้นะฮะแต่ว่า ให้เอามงกุฎตัวเนี้ย เข้ามาส่งให้เซลล์ ในร่างกายเราเพื่อเรียนรู้ว่าอันนี้คือโคโรนาไวรัสแล้วก็จะต้องสร้างภูมิขึ้นมาเพื่อต่อต้านมันให้ได้นะครับงั้น ไฟเซอร์กับ แอสตราเซเนกา เนี่ยต่างกันแค่ตรงนี้นะครับก็คือ เอามงกุฎเข้ามาเหมือนกันแต่ของไฟเซอร์เนี่ยเอาเข้ามาโดยการ ผสมมาในโปรตีนไม่มีไวรัสเข้ามาในร่างกายนะครับของ แอสตราเซเนกา เนี่ยเอามงกุฎเข้ามา สอนเซลล์ในร่างกายเราเหมือนกันแต่ว่าไอ้คนนำเข้ามาเนี่ยก็คือ ไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งมนุษย์ควบคุมได้แล้วก็มันก็ไม่แตกตัวไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเท่านั้นเองนะฮะทั้งสองอันนี้เขาเชื่อว่าเออของไฟเซอร์เมื่อเราไม่ได้ฉีดไวรัส เข้ามาในร่างกายของมนุษย์เนี่ยก็น่าจะไม่มีผล ในแง่ของผลกระทบข้างเคียงและอันตรายอื่นๆนะครับ แต่ว่าเพื่อนผม ที่ตั้งรกรากทำงานอยู่ที่อเมริกานะฮะก็ ฉีดตัวไฟเซอร์นะฮะเขาก็บอกว่าฉีดปุ๊บเนี่ยนอนไป สามสี่ วันเลยคือฉีดปุ๊บมันหมดแรงนะฮะ เพราะว่า แน่นอนว่าร่างกายมันถึงแม้มันจะเป็นมงกุฎปลอม ที่ แล้วก็ไม่มีไวรัสเข้ามาเพราะใช้ก้อนโปรตีนเป็นคนนำเข้ามาอันนี้คือเทคโนโลยีเขาที่เป็นความลับนะฮะ แต่ร่างกายมันก็เรียนรู้ว่าไอ้มงกุฎเนี่ยคือ สิ่งแปลกปลอมแน่ๆคือไวรัสแน่ๆไม่ดีแน่ๆเพราะฉะนั้นร่างกายก็เกิดการสร้าง ภูมิสร้างสารมาต่อต้านงั้น ฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาบอกตัวทันทีเลยนะฮะสักครู่เดียว หมดแรงหมดแรงเหมือนเป็นไข้อ่อนปวกเปียกอะไรเงี้ยนะฮะไม่มีแรงเลย เป็นอยู่ประมาณ ประมาณสี่วันเลยนะครับ นี่นี่ก็คือผลที่เพื่อนผมอายุประมาณห้าสิบสี่นะครับก็ฉีดไฟเซอร์ คนที่สองเป็นอาจารย์หมออยู่เมืองไทยเนี่ยแหละครับอยู่อยู่อยู่โรงพยาบาลอยู่มหาวิทยาลัยเมืองไทยนะฮะ ก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็ฉีดเหมือนกันนะฮะแกก็ฉีดแอสตราเซเนกานะครับ เพราะอันนี้เขาก็บอกว่าเป็นการใช้ไวรัสที่ ไม่อันตรายต่อร่างกายนะครับ เอ่อเป็นตัวนำ ไอตัวมงกุฎนะฮะข่าวสารว่าไอตัวนำไอ้มงกุฎเนี่ยมาบอกร่างกายว่าเอ้ยให้สร้างภูมิคุ้มกันนะฮะ ฉีดเขาก็บอกว่าไม่ไม่อันตรายนะฮะเพราะเป็นไวรัสที่ เราใช้กันอยู่ในเทคโนโลยีของการทำวัคซีนนะแต่ฉีดเข้าไปปุ๊บเขาบอกว่าเป็นไข้อยู่สองวัน <laughs> นะครับนี่ก็เพื่อนกันนะเป็นอาจารย์อายุห้าสิบสี่เหมือนกันนะครับ แล้วข้อสามนะอันนี้ก็เป็น รุ่น รุ่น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 ลูกรุ่นหลานละนะครับซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่สมุทรสาครนะฮะเขาก็ได้รับฉีด วัคซีนก่อนเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ อายุยี่สิบกว่า ก็ฉีดวัคซีนซิโนแวคของจีนนะฮะ ฉีดไปสองเข็มนะฮะก็ เข็มแรกแล้วก็เข็มที่สองห่างกันสามอาทิตย์นะฮะ ไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอะไรเลยนะฮะเหมือนเหมือนไม่ได้ฉีดนะฮะ ของจีนนี่ก็จะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า วัคซีนแบบเทคโนโลยีเก่านะฮะก็คือเอาเชื้อที่ตายแล้วเนี่ย เข้ามาฉีดเพื่อให้ร่างกายเรียนรู้แล้วก็ไม่เกิดปฏิกิริยาต่อต้านรุนแรงของร่างกายก็เลยไม่มีอาการข้างเคียงใดๆนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ ผมก็ตั้งใจที่จะมาให้ ท่านผู้ฟังได้ เข้าใจในความแตกต่างของวัคซีนไฟเซอร์ วัคซีนแอสตราเซเนกาแล้วก็วัคซีนซิโนแวคของจีนนะครับแต่ว่าไม่ว่าผมดูแล้วเนี่ยไม่ว่าจะวัคซีนอะไร นะครับทุกตัว สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราได้ทุกคนนะฮะ แล้วก็ทุกตัวมีผลข้างเคียงหมดนะฮะเพียงแต่ว่า เราจะได้รับข่าวสาร แค่ไหนมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับซึ่ง ไม่ต้องห่วงเพราะว่าการฉีดเนี่ยเป็นการฉีดภายใต้การดูแลของแพทย์นะคือฉีดปุ๊บเขาใช้เรานั่ง รอดูอาการครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ถึงจะกลับบ้านได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดมีอาการข้างเคียงที่รุนแรงเขาก็จะมียา แก้ไขนะครับอยู่กับหมอไม่ต้องห่วงนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องฉีดครับสวัสดีครับ